สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยวันนี้ผมเอาปกหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ออกปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเป็นพิมพ์หน้าใหญ่มาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวนะครับมูลค่าตลาดราคาหลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะครับผมราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับทางร้านก็ยินดีให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่านะครับผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วเดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมจุดสังเกตแรกนะครับบริเวณนะครับปกนะครับมุมด้านบนฝั่งขวานะครับผมมุม อ่ามุมเฉียงนะตรงนี้นะครับผมเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับเฉียงขึ้นไปนะครับคมๆนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะจุดสังเกตแรกนะครับเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับจุดสังเกตแรกนะครับผมจะดูนะครับผมเนี่ยจะมีขีดนะครับถ้าเป็นพิมพ์หน้าใหญ่นะครับจะมีขีดอยู่บริเวณตรงนี้นะเป็นเส้นขนแมวนูนขึ้นมานะครับอยู่บริเวณตรงปกนะครับมุมเฉียงด้านบนฝั่งซ้ายนะครับผมเป็นจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่สองกันผมจะดูนะครับมุมนะครับหูนะครับมุมฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงนี้นะครับด้านบนเนี่ยจะมีหมุดนะครับหนาๆนูนขึ้นมานะครับเป็นหมุดกลมๆนูนขึ้นมาอยู่บริเวณตรงนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมหูนะครับมุมฝั่งขวานะครับผมอ่าบริเวณตรงนี้นะครับจะมีหมุดนะครับนูนๆนะครับขึ้นมาอยู่บริเวณตรงนี้นะอ่าเป็นจุดที่สองในการพิจารณานะครับอ่าเป็นหมุดนะครับนูนขึ้นมานะครับบนหูนะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมอ่าเป็นอีกหนึ่งจุดนะอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่สามกันผมจะดูนะครับมุมตรงกลางนะครับบริเวณตรงข้อมือท่านนะครับผมอาจจะมีขีดโค้งๆนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้นะตรงข้อมือท่านนะครับอาจจะมีขีดนะครับโค้งๆนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะอ่าเป็นจุดที่สามในการพิจารณานะครับผมเนี่ยจะมีขีดนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะโค้งๆเล็กน้อยนะครับอ่าเป็นขีดสั้นๆนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่สี่กันผมจะดูนะครับมุมฝั่งขวานะครับบริเวณเหนือเข่านะครับผมอาจจะมีร่องนะครับนูนขึ้นมานะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับมุมฝั่งขวานะครับบริเวณเข่านะครับบริเวณตรงนี้จะมีร่องลึกลงไปนะครับแล้วก็จะมีเส้นนูนนะครับขึ้นมานะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะอ่าเป็นจุดสังเกตที่สี่ในการพิจารณาของผมนะครับอันไหนจะมีร่องนะครับลึกลงไปนะแล้วก็จะมีเส้นนูนๆนะครับโค้งขึ้นมานะครับอ่าอยู่บริเวณตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนะอ่าเป็นจุดที่สี่นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่ห้ากันผมจะดูนะครับบริเวณตรงหน้าอกท่านนะครับผมบริเวณตรงนี้จะเป็นร่องน้ำลึกๆลงไปนะครับผมแล้วก็จะมีเส้นแซมนะครับอ่าเป็นเส้นตรงร่องน้ำเนี่ยจะมีเส้นคมๆนะครับอยู่บริเวณตรงร่องน้ำนะนูนขึ้นมาคมๆเลยนะอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงหน้าอกท่านนะครับ บริเวณตรงนี้จะเป็นร่องน้ำลึกลงไปนะครับผมอ่าแล้วก็จะมีเส้นนะครับ เส้นแซมเนี่ยตรงบริเวณตรงร่องน้ำเนี่ยจะเป็นเส้นนูนๆคมขึ้นมานะครับ อยู่บริเวณตรงนี้นะอ่าฝั่งขวามือเรานะครับ ตรงหน้าอกเนี่ยนะครับผมจะเป็นเส้นนูนๆแหลมๆคมๆลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่ห้าในการพิจารณานะ เดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณนะครับพื้นผิวเหรียญกันบริเวณพื้นนะครับผมก็จะเป็นลักษณะผิวเนอะๆลักษณะแบบนี้นะครับผมถ้าเป็นพิมพ์หน้าใหญ่เนี่ยจะมีเนื้อเดียวนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะอ่าลักษณะนะครับใบหน้าเนี่ยก็จะเป็นหน้าใหญ่ลักษณะแบบนี้นะครับจดจำให้แม่นนะแล้วบริเวณตรงปกนะครับผมเนี่ยก็จะเป็นเส้นนะครับนูนขึ้นมานะครับผมเนี่ยจะนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอ่ายกขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะครับอ่าพื้นผิวเนี่ยก็จะเป็นรอยเหนอะๆลักษณะแบบนี้นะครับแล้วบริเวณนะครับตรงแขนนะครับบริเวณตรงนี้จะเป็นร่องน้ำนะครับลึกลงไปนะครับทั้งสองฝั่งนะอ่าลักษณะนะครับจดจำให้แม่นนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณตรงกลางนะครับอ่าลักษณะตรงตัวองค์พระเนี่ยก็จะตื้นลักษณะแบบนี้นะครับอ่าลักษณะเนี่ยตื้นจะเป็นลักษณะแบบนี้อ่าแล้วบริเวณตรงฐานท่านนะครับผมเนี่ยก็จะเป็นร่องน้ำลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือจุดสังเกตด้านหน้าเบื้องต้นในการพิจารณาของผมนะอ่าเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณด้านหลังกัน จุดสังเกตแรกที่ผมดูนะครับผมจะดูนะครับบริเวณตรงพื้นเหรียญบริเวณตรงนี้นะตรงกลางนะครับอาจจะมีเส้นโค้งนะครับขึ้นไปบนพื้นเหรียญคมๆนะอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูบริเวณตรงพื้นเหรียญนะครับบริเวณจุดสังเกตแรกนะเนี่ยตรงนี้จะมีเส้นโค้งๆนะครับขึ้นไปนะครับอ่าเป็นเส้นคมๆเลยนะลอยขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะครับอ่าเป็นจุดสังเกตแรกนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่สองกันผมจะดูนะครับมุมด้านบนนะครับตรงกลางนะครับสระอีตรงนี้จะข้างๆสระอีเนี่ยจะมีเส้นขนแมวนะครับคมๆแทงขึ้นไปนะอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับข้างสระอีตรงนี้นะครับผมเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับแทงขึ้นไปนะครับคมๆอยู่บริเวณตรงนี้นะอ่าเป็นจุดสังเกตที่สองในการพิจารณานะครับผมอ่าอยู่บริเวณตรงนี้นะครับเนี่ยจุดที่สองนะอ่าเป็นขีดขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะครับผมอ่าถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่สามกันผมจะดูนะครับบริเวณสระอีนะครับมุมล่างตรงกลางนะครับผมอ่าบริเวณตรงหัวสระอีเนี่ยจะมีขีดคมๆนะครับยื่นออกมาเล็กน้อยนะอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูบริเวณตรงสระอีนะครับตรงหัวสระอีเนี่ยจุดที่สามนะจะมีขีดนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับยื่นออกมาเล็กน้อยนะครับผมอ่าเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณานะเป็นขีดนะครับคมๆแบบนี้นะอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่สี่กันผมจะดูนะครับบริเวณลอลิงนะครับตรงบริเวณพื้นตัวลอลิงนะครับด้านบนเนี่ยจะมีเส้นนูนๆนะครับขึ้นมานะครับผมอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงตัวลอลิงนะครับมุมด้านบนนะครับผมเนี่ยตรงพื้นตัวลอลิงนะครับผมเนี่ยจะมีเส้นนูนๆนะครับในพื้นตัวลอลิงนะนูนขึ้นมานะครับเป็นเส้นลวดนูนๆขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับอ่าเป็นจุดสังเกตที่สี่ในการพิจารณานะเดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตที่ห้ากันผมจะดูนะครับบริเวณตัวออ่างนะครับผมพื้นตัวออ่างเนี่ยจะมีเส้นลวดนูนขึ้นมานะครับเป็นขีดคมๆเลยนะอ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงตัวออ่างนะครับบริเวณมุมฝั่งซ้ายด้านบนนะอาจจะมีเส้นแตกนะครับบริเวณตรงพื้นออ่างเนี่ยนะครับในตัวพื้นออ่างเนี่ยจะเป็นเส้นลวดนะครับเป็นแท่งนะครับอ่านูนขึ้นมาเลยนะครับบนพื้นนะครับบริเวณออ่างนะอ่าลักษณะนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดที่ห้าในการพิจารณาของผมนะอ่าเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณพื้นผิวเหรียญกันบริเวณพื้นผิวเหรียญนะครับบริเวณด้านหลังเนี่ยพื้นเนี่ยเขาก็จะตึงกว่าด้านหน้านะครับลักษณะพื้นนะเห็นไหมอ่าเขาจะตึงกว่าด้านหน้านะแล้วก็จะเป็นขอบหนาๆนะครับอ่าขอบด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นขอบหนาๆลักษณะแบบนี้นะครับผมอ่าลักษณะนะครับพื้นเนี่ยเขาก็จะตึงกว่าด้านหน้านะครับผมแต่บริเวณยันบริเวณตรงกลางเนี่ยผิวเขาเนี่ยก็จะเหนอะๆลักษณะแบบนี้นะครับอ่ามีลักษณะแบบนี้นะครับผมก็ยินดีนะครับรับเช่าพระถึงที่นะถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปมาทางไลน์เนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่านะครับผมบริเวณนะครับตรงตัวหนังสือนะครับก็จะเป็นลักษณะนะครับลักษณะเนี่ยเป็นเส้นลวดนะครับตัวเล็กๆนะครับแล้วก็คมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะอ่าแล้วตรงบริเวณพศนะครับหนึ่งเจ็ดนะครับอ่าก็จะเป็นเส้นลวดนะครับเบอร์เบอร์ลักษณะแบบนี้นะครับผมอ่าถ้าไม่ชัดยังไงก็ต้องขออภัยนะครับอันนี้ก็คือบริเวณนะครับจุดสังเกตนะครับด้านหลังเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นนะอ่าเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณด้านข้างกันบริเวณด้านข้างนะครับมุมฝั่งซ้ายนะครับมุมเฉียงด้านบนนะครับก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะอ่าลักษณะตัวตัดนะครับก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับอันนี้ก็คือมุมนะครับฝั่งซ้ายตรงกลางนะอ่าเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณตรงมุมล่างนะครับลักษณะตัวตัดเนี่ยต้องจดจำให้แม่นนะอ่าเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับมุมฝั่งขวาด้านบนนะลักษณะตัวตัดนะครับมุมฝั่งขวาด้านบนนะครับก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะอ่าเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณนะครับตรงกลางนะครับผม อ่าตรงกลางนะครับมุมฝั่งขวานะครับผมก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้อันนี้ก็ผมเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตรงมุมนะครับอ่ามุมล่างนะครับฝั่งขวานะอ่าเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณตรงตูดเหรียญนะบริเวณตรงตูดเหรียญนะครับมุมตรงกลางนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะเนี่ยอ่าตูดเหรียญจะเป็นตัวตัดลักษณะแบบนี้นะครับผมอ่าจดจำให้แม่นนะครับอ่าการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่องถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ